ช่วยกันทำมาหากิน
ข้ามหมันเด้อใส่ปลาแดกไปแล้ว
อืม
ใส่ปลาแดกไปแล้วลืมข้าวเขาก็สิคุณพ่อได้กิน <laughs> แต่ลืมบ่ได้เด้อันนี้คือ
ผงนัว
ผงนัว ก้อยหยัง
ก้อยหอย
ก้อยหอยนะครับ คนอันขั้นตอนทุกอย่างว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่แต่ว่านั่นอันนี้เขาเขาคั่ว
ข้าวคั่ว
มาครับ เป็นแคน
ใส่น้อยหอมน้อยใส่หลายหอมหลายแค้นพร้อมเพราะว่ามันอืด
พริก พริกป่นนี่ฮะ ตำเองปีซี่
อืม อืมอย่าใส่หลายพอก่อน
นี่ ฟาด เผ็ดเผ็ดเลย ขาวิดีเดี๋ยว
บักพริกสดก็มีกินกับอยู่นะ
รสดีจังหน่อยนะ มันยังนัวปรุงง่าย
อืมอือ
ไม่ต้องใส่หลายนิดน้อย อัน ตะไคร้ หอมมันไม่ใส่ดอก
อืม เอา หาหยังบัดทีนี้
หาน้ำปลา
โอ้
<laughs> นั่นเรียบร้อยครับเดี๋ยวยับเคียงให้พื้นที่มา
บอกว่าอย่าแก้คาวคักดู๋หลายมันหลงหน้าหลงหลัง
<laughs> นี่หลง เบิ่งหนะครับว่าท่านได้ใส่หยังนี่นี่เป็นจังได อืมบาดนี้สิหั่นประกอบใส่ละประกอบไข่ นี่ ประกอบใส่ มันแซ่บตรงนี้ดิ คันมีบักม่วงได้ได้เด้อครับบักม่วงนี่หั่นบักม่วงใส่
เอาบักกอกแซ่บกว่าบักม่วงมันจั่งแข็น
สับ คันบ่เว้าถึงว่า คันมีบักม่วงกับบักม่วงใส่นี่ลงไปเลยบักกอกเรา
เอาสองหน่วยก็พอมันสิส้มโพด
นี่เห็นบ่ เห็นบ่ใส่จั่งซี้ ปาดจั่งซี้มือเราก็บ่ต้องล้าง
โอ้ได้ขี้เดียดให้
เล็บมือก็ดำๆจั่งซี้หน่อยเห็นบ่เราปาดไปเลยนัว
กินได้แต่ไทเรือนเดะเรือนอื่นกินบ่ได้มันขี้เดียด
อืม สองหน่วยพอเด้อครับจะใส่ใส่แสลงแสลงบ่ได้เดะ คนจักหน่อยก่อน
ยาวใช่ไหมนี่
ยาวจ้ะนี่บัดนี้ ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
อืมตะไคร้
คนก่อน ส่ำนี้ก็หอมแล้ว หอมใบมะกรูด พริก อ่อน ผักชี ผักหอมเปรย์อยู่ในนี้หมดแล้วลงไปเลย
ผักหอมบั่วบ่มีบ่
ผักหอมบัวด้วยอยู่ในนี้หมดแล้วมะกรูดอะไรอยู่ที่ครบแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็คนโคเลโคเลเลย นี่เห็นบ่ เห็นบ่หมากลิ้นฟ้านี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่พี่เรากินครับ <laughs> บาดนี้มันสิแซ่บ
อิ่มแล้วล่ะ
นี่จ้านี่กระจายกันรุ่นหน่อยไปแล้ว นี่แนวมันแซ่บนี่ มึงบาดนี่เดี๋ยวสิซีมเด้อ
อืม
ปาด
เอาซีมมันก็ดูบัดทีนี้
ปาดมาหอมคักแกเดี๋ยวหันมาทางนี้นะโอ้หอมบ่
อืม
ลงนะ ปา
โอ้ยหอมหอมหอม
ดหอมหอมเดี๋ยวซีมก่อนเดี๋ยวซีม
อืมเอาซีม
ซีมบัดคือบักกอกยิ้ม อื
แซ่บบ่
ม เอามันมันมันมาจากไสมันเนี่ย มันนี่ไหมมันคือเปลี่ยนมันมันมามาจากไส
จากหอย หอยมัน
หอยมัน
แซ่บไปนี่
แล้วแล้วแซ่บ
โอเคแซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้ว